بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ชีวิตเรากลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับหลังจากที่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทำให้เราหลับไป ซึ่งดังที่เราทราบนะฮะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานนะครับถึงเรื่องของการหลับของพวกเรานะครับว่าอัลลอฮฺนั้นเป็นผู้ที่ ยะตะวัฟฟัลอัมฟุสนะครับเป็นคนที่ทำให้ชีวิตหนึ่งชีวิตใดนะครับได้ถูกเก็บไป นะครับตอนที่ว่าเขานั้นได้เสียชีวิตไปนะครับหรือว่าตอนที่นอนหลับนะฮะ เสร็จแล้วก็คนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์นะครับก็จะ กอฎอจะตัดสินเขาให้เขาตายก็อัลลอฮฺจะไม่ส่งวิญญาณให้ไม่ให้เขาฟื้นขึ้นมานะครับฟะยุมซิกุล ฟะยุซิลุลุครออิลาอัจลิมุซัมมา ส่วนวิญญาณคนที่อัลลอฮฺทรงอนุมัติอยู่อัลลอฮฺก็จะส่งไว้ให้ เพื่อที่ว่าเรานั้นจะได้ใช้ชีวิตอยู่ต่อไปนั่นก็คือเรายังมีโอกาสนะครับวันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โอกาสกับเราเรามีทางเลือกเพียงแค่สองทางในวันเกียรมะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเราไม่มีทางเลือกอื่นนะครับทางเลือกแรกก็คือว่าทางเลือกที่ว่าเรานั้นจะได้รับความพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้เป็นทางเลือกที่หนึ่งนะครับทางเลือกที่สองก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็จะให้ไปลงสู่การลงโทษ ในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนื่องจากการเป็นผู้ปฏิเสธเนื่องจากการไม่สนใจเรื่องศาสนาเนื่องจากการที่ว่าไม่รู้ไม่สนไม่เอาอะไรทั้งนั้นในเรื่องของอามัลอิบาดะห์ ก็มีแค่สองทางคราวนี้ถ้าถามว่าวันนี้ถ้าเราเสียชีวิตไป เราจะได้รับข่าวไหน อันนี้ก็ต้องถามกันเองแล้วก็ตอบกันเองนะครับเพราะพวกเราย่อมรู้ตัวของเราเองดีว่าเรานั้นน่าจะอยู่ในกลุ่มไหน บอกอย่างยุติธรรม นะครับไม่ใช่บอกแบบว่ายังไงเดี๋ยวก็เข้าสวรรค์อัลลอฮ์เมตตาไม่ใช่ นะครับความยุติธรรมของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามี อัลลอฮ์จะเมตตาเราได้อย่างไรถ้าเราไม่ละหมาด อัลลอฮ์จะเมตตาเราได้อย่างไรถ้าเราไม่ทำอามัลอิบาดะห์ไม่สนใจเรื่องศาสนาอัลลอฮ์จะเมตตาเราได้อย่างไรถ้าเราวันนี้ก็ยังเป็นบ่าวที่ทรยศหักหลังไม่สนใจเรื่องศาสนาเราหวังแต่ความเมตตาทุกคนก็หวังความเมตตาแต่ถามว่าความเมตตานั้นจะต้องมาพร้อมกับความยุติธรรมด้วยเสมอ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตัดสินให้ชาว ผู้ที่ปฏิเสธคนที่ไม่ละหมาดเลยไม่เอาศาสนาเลยทำมาเสียดอยู่ตลอดเวลาให้เข้าสวรรค์กันนั้นหรือ ถ้าเป็นอย่างนั้นอิบลิสก็คงจะบอกอัลลอฮ์ตะอาลาทรงเมตตาฉันด้วยเพราะว่าอิบลิสนั้นในชีวิตของมันมันไม่เคยทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย อิบลิสนะฮะไม่เคยกราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ตะอาลาเลย มีไหมมันกราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ตะอาลาไม่เคยเพราะว่าอะไรเพราะมันรู้อยู่แล้วว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นเป็นพระเจ้าของมัน มันรู้มันกราบจริงไหมมันไม่กราบ แต่อิบลิสนั้นน่ะเป็นกาเฟรไหมถ้าถามพี่น้องตกศาสนาไหมตก เป็นมุรตัดตกศาสนาตกจากการเป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นกาเฟรแน่นอนเพราะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในอัลกุรอานว่าอะบาวัสตักบรวะกานะมินัลกาฟิรีน อิบลิสนั้นเป็นผู้ปฏิเสธคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลเลาะห์สั่งให้สุญูดแต่นบีอาดัมมันไม่สุญูดวัสตักบร และอีกลักษณะหนึ่งของมันก็คือตะกับบร จองหองต่อคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลเลาะห์จึงบอกว่าอิบลิสนั้นเป็น กาฟิรีนเป็นผู้ปฏิเสธอย่างสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นการเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาตกศาสนานั้นไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่กราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลเลาะห์ แต่การตกศาสนานี้ยังรวมถึงการที่เย่อหยิ่งจองหอง ตะกับบรต่อคำสั่งใช้ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสั่งเราให้เราทำความดี ให้เราละหมาด ให้เราถือศีลอด ให้เราซิกรุลลอฮ์ ให้เราอ่านอัลกุรอาน แต่มุสลิมจำนวนมหาศาลนั้นเขาไม่ได้สนใจกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ที่เป็นพื้นฐานของการเป็นบ่าวที่ดีเลยไม่ทำ พี่น้องว่าเขาอยู่ในสภาพไหนล่ะ และมุสลิมอีกบางส่วนเขาตะกับบดเลย เวลาไปบอกเขาเรื่องศาสนาเขาบอกไปสอนในสุเหร่านู่น เวลาไปบอกเขาเรื่องศาสนาให้ระมัดระวังตัวนะโลกหน้ามีนะเราจะโดนลงโทษนะถ้ายังกินเหล้าเมายายังกินดอกเบี้ยยังพียากันอยู่ยังกินยาบ้ายังเสพกระท่อม ในสวนปาล์มสวนยาง ยังคงทำแบบนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะเดี๋ยวโดนลงโทษนะ แล้วไงไม่ต้องมาสอนฉันไปสอนนู่นในสุเหร่านู่น ไม่ต้องมาสอนฉัน การกระทำแบบนี้ถามว่าระหว่างเขากับอิบลิสน่ะ มันต่างกันตรงไหน แล้วถามว่าอิบลิสเป็นกาเฟรเพราะอะไรไม่ใช่เพราะว่ากราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์มันยอมรับมันรู้ว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า เวลามันขอดุอามันก็ขอร็อบบีร็อบบีอิบลิส ร็อบบีฟังซิรนีอิลายามียุบอาซูน โอ้พระผู้อภิบาลของข้า ขอประวิงเวลา ชีวิตให้กับข้าพเจ้าจนถึงวันแห่งการฟื้นคืนชีพ ขอต่ออัลลอฮ์แล้วมันบอกว่าร็อบบีร็อบบี แต่มุสลิมเราบางคน คำว่าร็อบ พระเจ้าของข้าข้าพเจ้า พระเจ้าของข้าพระองค์ยังไม่กล้าพูดเลยอัลลอฮ์ของ อัลลอฮ์ขอไม่ขอขอต่ออะไรขอต่อสิ่งอื่น ขอต่อคนนั้นขอต่อคนนี้ช่วยฉันด้วยนั่นนู่นนี่ขอต่อผู้จัดการขอต่อผู้บังคับบัญชา แต่ไม่เคยขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งการขอต่อมนุษย์นั่นน่ะถ้ามนุษย์ให้ได้นะไม่ใช่ชิริกหรอกแต่ถ้าขอต่อมนุษย์ในสิ่งที่มนุษย์ไม่มีความสามารถในเรื่องนั้นที่จะทำได้โดยปกติแล้วเนี่ยอันนี้เข้าข่ายชิริกทันที คราวนี้ก็ต้องถามเราว่าเราอยู่ประเภทไหน ประเภทที่จะเข้าสวรรค์หรือประเภทที่จะลงนรกเราก็ตัดสินกันได้ตอนนี้เลย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงลักษณะของชาวสวรรค์ไว้เยอะแยะเลย วะบัชชิริลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮาติอันนะฮุมญันนาตินตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารจงบอกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉันชื่อมุฮัมมัดฉันชื่ออับดุลลอฮ์ฉันชื่อสุไลมานฉันชื่ออิสมาอีลฉันชื่อกอซิมชื่ออิสลามชื่อมุสลิม พอไหม ศรัทธาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พอไหม ไม่พอเพราะอัลลอฮฺตะอาลานะฮะบอกในอายะไหนอายะกุรอานไม่รู้กี่อายะกี่อายะวัลอัสลีนัลอินซานะละฟีคุสมนุษย์นั้นขาดทุนหมดอิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮัต อัลลอฮ์จะบอกคู่กันเสมอว่าอามานูศรัทธาเสร็จแล้วก็ต้องอามิลุสซอลิฮัตด้วยต้องอามันซอและห์ด้วย ไม่ใช่อามานูเสร็จแล้วก็นอนอยู่ที่บ้านไม่ใช่อามานูเสร็จแล้วก็อยู่เล่นเกมทั้งคืนไม่สนใจเรื่องละหมาดตะฮัจญุดไม่สนใจละหมาดซุโบฮ์ไม่ใช่อามานูเสร็จแล้วก็อยู่กับกิจการธุรกิจธุรกรรมในเรื่องของดุนยาในเรื่องของการละเล่นเสร็จแล้วก็ไม่ได้สนใจการละหมาดบอกว่าอามานูศรัทธาแต่ก็ไปเที่ยวไปทำนั่นไปทำโน่นไปทำนี่สารพัดจะอย่างจะทำแต่ไม่ละหมาด แล้วถามว่าประเภทนี้เขาเรียกว่าอามานูศรัทธาหรือเพราะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอามานูวะอามิลุสซอลิฮัตคู่กันเสมอ อามานูเสร็จแล้วก็ต้องอามันซอและห์ด้วยการงานก็ต้องซอและห์ด้วย ไม่งั้นจะเป็นผู้ศรัทธาไม่ได้ คราวนี้ประเด็นที่ถามก็คือว่าการงานซอและห์คืออะไร ก็ต้องตอบได้ด้วย เพราะบางคนทำงานอะไรไปไม่รู้ตลอดชีวิตแต่กลายเป็นงานไม่ซอและห์ เป็นการงานที่ชั่วร้าย เป็นการงานที่คอบีสเป็นการงานที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รับมีเยอะไหม กุลฮันนุนบิอุกุมิลอักซารีนะอามาละอัลลซีนะฎัลละซะยุมฟิลฮายาติดดุนยาวะฮุมยะฮซะบูนะอันนะฮุมยุฮซินูนะซุนอะ อัลเลาะห์บอกว่าจะบอกไหมล่ะถึงกลุ่มคนที่ขาดทุนที่สุด ในการทำงานของเขา ถ้าถามพวกเราว่าใครขาดทุนที่สุดในการทำงาน เราว่าใครอะ ทำไปใช่ไหมฮะทำธุรกิจหรือว่าคนที่ขาดทุนที่สุดก็คือเจ๊งใช่ไหม ลงทุนไปแล้วก็เจ๊งแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ อันนั้นก็ใช่ครับลงทุนไปแล้วก็เจ๊งหรือว่าทำไปแล้วก็ไม่ได้รับไม่ได้อะไรเนี่ยใช่แต่ที่ขาดทุนที่สุดที่เราบอกก็คือว่าคนที่ดัลละซะยุมฟิลฮายาติดดุนยาคนที่ทำ แบบไม่สนใจ ดุยทำอย่างเดียว ดุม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 ทำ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 ถูกผิดไม่สนฉันจะทำแบบนี้แหละ วะฮุมยะฮซะบูนะอันฮุมยุฮซินูนะซุนาอัลลอฮ์บอกว่าเขาหลงทำ แต่เขาคิดว่าที่เขาทำน่ะเป็นความดี โอ้นี่น่ากลัวนะ คนที่ขาดทุนที่สุดน่ะไม่ใช่ว่าคนที่ไม่ทำอะไร คนที่ขาดทุนไม่ใช่ว่าคนที่ทำเสร็จแล้วก็เจ๊งแต่คนที่ขาดทุนที่สุดก็คือคนที่มั่นใจ 100% ว่าฉันน่ะทำดีแล้วฉันน่ะทำถูกต้องแล้วฉันเนี่ยเป๊ะแล้ว แต่พอทำไปทำมาเป็นไงครับ ไม่ได้เลยไม่ถูกต้องเลยเราบอกดอลละซะยุฮุม ไอ้ที่ทำไปน่ะหลงไปตลอดชีวิตเลย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ที่เราทำน่ะไม่หลงอ่ะ เราคิดเองได้ไหมอามันอิบาดะห์ที่เราทำเราคิดเองวันนี้ละหมาดซุบฮี2 รอกาตเปลี่ยนเป็น4แล้วกัน ได้ปะ ซุโบฮ์สาว่าสั้นไปหน่อย2เอา4ได้ไหม ไม่ได้ทำไมไม่ได้ เพราะว่าการงานนี้เรากำหนดเองได้ไหม อยากจะคิดก็คิดเองอยากจะเพิ่มก็เพิ่มเองอยากจะใส่ก็ใส่เองอยากจะอ่านฟาติฮะห์รอกาตหนึ่ง2 รอบได้ไหม ทำไมไม่ดีอ่ะ อ่านกุรอานเพิ่มตั้งเยอะ เอ้ากุรอานละหมาด2เป็น4ทำไมจะไม่ดีอ่ะ ละหมาดดูรี่วันนี้4 รอกาตใช่ไหม4นะ เพิ่มเป็น6ได้ไหม ทำไมไม่ดีก็เราเพิ่มอ่ะ ที่มันไม่ดีเพราะว่าคำว่าอามันซอและห์คือการงานที่ว่าจะต้องตรงตามที่นบีบอกเท่านั้น เราไปเพิ่มเองเราไปแต่งเองเราไปเสริมเองไม่ได้ทั้งนั้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉันทิ้งพวกเจ้าไว้ใน ความขาวสะอาดแล้วใบดอกลางวันกลางคืนก็สะอาดก็ขาวอยู่อย่างนั้นแหละ คนที่ทำให้มันแปดเปื้อนก็เว้นแต่คนที่พินาศนี่คือศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลเลาะห์ทรงกำหนดมาแล้วน่ะเราจะไปเพิ่มเราจะไปลดไม่ได้อันนั้นคือสร้างความแปดเปื้อนให้กับศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในอัลกุรอานว่าอัลอัมละฮุมชุรากาอุชรอูละฮุมมินัดดีนิมาลัมยะซัมบิฮิลลาห์ หรือว่าพวกเขานั้นมีภาคีเทียบเคียงกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วไปให้ภาคีนั้นน่ะเพิ่มเติมเสริมแต่งในเรื่องบทบัญญัติศาสนาคู่กับอัลเลาะห์ตะอาลา แสดงว่าการเพิ่มอามันอิบาดะห์ในเรื่องของอิสลามเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะแต่มันเป็นการที่เอาตัวของเราเองนั้นไปเทียบเคียงกับอัลเลาะห์ตะอาลา อัลเลาะห์ไม่ได้สั่งแบบนี้แต่เราก็เพิ่มเข้าไป อัลเลาะห์ไม่ได้บอกแบบนี้เราก็เพิ่มเข้าไป นี่แสดงว่าเราทำตัวเทียบเคียงกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเราก็เป็นนบีแล้ว ถูกไหม อยากจะเพิ่มอยากจะแต่งศาสนาเราก็เป็นนบีแทนแล้วถูกป่ะแต่เราเป็นนบีไหม อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งนบีมาเพียงแค่คนเดียวนบีบอกว่าอะไรที่เป็นความดีฉันสั่งเจ้าหมดแล้วอะไรที่เป็นความชั่วฉันก็ห้ามเจ้าหมดแล้วเพราะฉะนั้นอามันซอและห์คืออะไรคือการงานที่เราจะต้องศึกษาให้ดีว่ากุรอานว่าอย่างไรหะดีษว่าอย่างไรเราก็ทำตามนั้นแหละ อะไรนบีสั่งเราทำอะไรนบีห้ามเราไม่ทำอะไรนบีไม่ทำเราก็ไม่ทำแค่นั้นเองเราก็จะได้กินน้ำในบ่อน้ำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วอยากกินน้ำในบ่อน้ำกันไหม บ่อน้ำท่านนบีที่ทุ่งมาชัด ที่ทุ่งมาชัดเนี่ยดวงอาทิตย์เนี่ยจะอยู่ ต่ำมากดวงอาทิตย์อะร้อนนะ เขาบอกว่าร้อน 60,000 องศาเซลเซียสเขาว่าอย่างนั้นนะฮะแกนกลางดวงอาทิตย์15 ล้านองศาเซลเซียส ไม่รู้เคยไปเที่ยวดวงอาทิตย์กันหรือเปล่าเห็นว่าอย่างนั้น นะฮะ ก็ความร้อนขนาดนี้ใกล้วันกิยามะห์ในหะดีษในท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอยู่ห่างจากเราไม่1 ไมล์ คำว่า1ไมล์เนี่ยอุลามะเขาก็จะมี2ทัศนะอธิบายว่า1ไมล์เนี่ยก็หมายถึงไมล์ที่เราเข้าใจปกติก็คือกิโลกว่าๆดวงอาทิตย์ กิโลกว่าๆ ใกล้มาก อีกสายอะไรอีกทัศนะหนึ่งเขาว่าไมลุนหมายถึงไอ้ตัวที่ใช้เวลาอิสมิทที่เราทาตามจะมีไม้อยู่ใช่ไหมไอ้ไม้ทาตาเนี่ยเขาเรียกว่าไมล์เหมือนกันแสดงว่ามันอยู่ชิดมาก นั่นก็คือดวงอาทิตย์อยู่ชิดมากๆอาจจะแปลว่าอยู่ใกล้มากก็ได้ก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆก็คือดวงอาทิตย์อยู่ใกล้มากจนกระทั่งว่าเหงื่อของเราเนี่ยมันขึ้นมาขึ้นมาบางคนเหงื่อถึงตาตุ่มบางคนเหงื่อถึงเข่าบางคนเหงื่อขึ้นมาท่วมเงี้ยบางคนเหงื่อขึ้นมามิด จมูกอย่างเงี้ย แล้วแต่ทุกคนก็จะมีเหงื่อความร้อนมันก็จะมาท่วม อันนี้ก็แล้วแต่การงานของเราเราอยากจะได้แบบไหนอยากจะเหงื่อท่วมอยากจะว่ายน้ำในเหงื่อก็ทำชั่วเยอะๆโลกหน้า ก็ว่ากันไปแต่ว่าคนเหล่านี้นะฮะอยู่กับความร้อนเนี่ย ในวันเกียร์มาทุ่งมาชัดเนี่ยจะขาว นะครับจะขาวแล้วก็เรียบไม่มีที่สูงไม่มีที่ต่ำ ไม่มีอารัมไม่มีสัญลักษณ์ไม่มีอะไรทุกอย่างนี่ขาวกว้างหมดเลย ฟื้นคืนชีพขึ้นมาดวงอาทิตย์ก็อยู่ใกล้หัวนิดเดียวเนี่ย เราจะต้องหาอะไรเวลาเราร้อนเวลาเราร้อนเราหาอะไร ร่มเงาถูกป่ะ เยี่ยมมากนะเราหาร่มเงาร่มเงาในวันเกียร์มามีไหม ไม่มีแล้วต้นไม้อะไรไม่มีสักอย่างแล้วเพราะเรียบหมด มีร่มเงาอันเดียวที่จะทำให้เราไม่ร้อนได้คือร่มเงาใต้อารัชบัลลังก์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซะบะตุนยูซิลมุลลอฟีซิลลิฮิเยามาลาซิลละอิลลาซิลลุ เจ็ดประเภทที่จะได้อยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีแค่7ประเภทแต่บางหะดีษก็มีประเภทอื่นแหละ แต่ว่า7ประเภทหลักๆที่จะได้อยู่ใต้ร่มเงาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราคงจะจำกันได้นะ เราอยู่1ใน7นั้นไหม ถ้าถามบางคนบอกโอ้ฉันไม่รู้เลยสักหนึ่ง 1 ถึง 3 1 ถึง 4ไม่รู้สักอันอันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันใช่ไหมแต่มี1ใน7เราต้องอยู่1ใน7อะไรที่ง่ายที่สุดใน1ใน7ถ้าถาม อะไรน่าจะง่ายที่สุด อะไรฮะ เราจะอยู่ใต้ร่มเงากันหรือเปล่า ถ้าอยู่เราต้องตอบให้ได้ เราต้องมีสักอันหนึ่งอ่ะ1ใน7อิหม่ามุนอาดิลุนถ้าเป็นอิหม่ามที่แบบว่า นะ ที่ยุติธรรมก็คงไม่ใช่อะเนาะ แต่ก็ไม่แน่นะอุลามะบางคนก็บอกว่าเป็นผู้ปกครองในระดับไหนถ้าเรามีความยุติธรรมก็อินชาอัลลอฮ์ก็ได้เข้าอยู่ นะเราเป็นพ่อที่ยุติธรรมต่อครอบครัวเราเป็นอะไรเนี่ยนะครับก็วัลลอฮุอาลัมนะแต่หลักๆเนี่ยคือหะดีษบอกอิหม่ามเนาะ แล้วก็อะไรครับที่ง่ายๆหน่อย หัวใจผูกพันคนที่หัวใจผูกพันกับมัสยิดเนี่ย นึกอยู่เสมอว่าจะมาสู่เราให้ได้อันนี้ก็อินชาอัลลอฮ์แหละ อันนี้ก็ง่ายหรือว่าจ่ายซะดะกอฮ์ มือขวาแล้วมือซ้ายไม่รู้ไม่บอกใครอันนี้ก็ง่ายนะเดี๋ยวละหมาดเสร็จแล้วก็จ่ายซะดะกอฮ์จบไม่มีใครเห็น ดีป่ะดีก็มีโอกาสใช่ไหมหรือว่าคนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์แล้วก็ร้องไห้อยู่เสมออันนี้ก็ได้อันนี้ก็ง่ายๆไม่ยาก หรือว่าคนที่รักกันเพื่ออัลลอฮ์ จากกันก็เพื่ออัลลอฮ์ ตอนนี้เรามีเพื่อนหรือยังถ้ามีเพื่อนดีๆเนี่ยรักกันชวนมาเรื่องศาสนาอันนี้ก็ถือว่ารักกันเพื่ออัลลอฮ์มีโอกาสได้เข้าในใต้บัลลังก์ของเราทั้งคู่เลย หาเพื่อนสักคนหนึ่งเพื่อจะได้อยู่ใต้บัลลังก์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้คือความร้อนที่เราจะโดนอ่ะ7ประเภทพี่น้องก็ไปดูแล้วกันเดี๋ยวมีโอกาสผมค่อยคุยวันหลังแล้วกันถ้ามีโอกาสเนาะ7ประเภทนะครับใต้บัลลังก์ ไม่ร้อนละ อัลฮัมดุลิลละห์ หิวไหม หิว กระหายน้ำแน่นอนเราถือศีลอดแค่วันเดียวก็ จะแย่แล้วแต่นี่ ทุ่งมาชัด 70,000 ปี อยู่ยังไง 70,000 ปีอยู่ยังไง ฮะขอโทษ 50,000 ปีอาจารย์ศาสตร์ทักมา 50,000 ปีนะฮะ 50,000 ปีอยู่ยังไงฮะไม่กินอะไร แต่มีแหล่งน้ำอยู่ครับ ที่ทุ่งมาชัดมีแหล่งน้ำอยู่นะ ในแหล่งน้ำเนี่ยนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครก็ตามที่ไปกินแล้วเนี่ยจะไม่ดื่มจะไม่กระหายอีกตลอดกาลเลย แสดงว่ารอการสอบสวนของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาน่ะไม่หิวไม่กระหาย สบายดิ ไม่หิวไม่กระหายแล้วอยู่ใต้บัลลังก์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจบครับรอได้สบายสบาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนดีๆน่ะรอการชำระสอบสวนจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา 50,000 ปีน่ะสำหรับคนดีๆเหมือนกับการที่ว่าเขารอระหว่างละหมาดซุฮรีถึงอัสรีแค่นั้นเอง ไม่ต้องเหนื่อยเหนื่อยไหมซุฮรีถึงอัสรี แป๊บเดียวก็ตอนนี้เห็นไหมฮะก็ บรรยายไปตั้งแต่ละมาละหมาดนี่เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวอีกสัก5 นาทีเนาะ บรรยายไปแป๊บเดียวเองใช่ไหมฮะเนี่ย นี่ก็แป๊บเดียวเรารอใต้ร่มเงาเราก็นั่งดูอะไรนั่งดูคนเร็วๆคนไม่ดีเขาโอ้ยโดนลงโทษเขาวิ่งหนีเขาแบกของที่ไปโกงกันมาใช่ไหมบางคนไม่จ่ายซะกาตก็งูก็ฉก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 อยู่อย่างเงี้ยบางคนชั่วอะไรสารพัดอย่างเราก็เห็นอยู่เต็มไปหมดบางคนตาบอดใช่ไหมฮะบางคนก็เอาหัวเดินแทนเท้า แต่ขอให้เราอยู่ใต้บัลลังก์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็อัลฮัมดุลิลลาห์ และที่เราจะไม่หิวได้มีอย่างเดียวพี่น้องจำไว้จนวันตายเลย จะไม่หิวคือคนที่ไปกินในน้ำในบ่อน้ำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีทุกๆคนจะมีบ่อน้ำของตัวเองสำหรับอุมมะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะมีบ่อน้ำของท่านให้กับอุมมะห์ของท่านก็คือพวกเรานั่นแหละ พวกเราทุกคนเนี่ยสามารถจะไปบ่อน้ำท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและไปกินน้ำในบ่อนั้นได้อย่าง อิ่มหนำสำราญเปรมปรีเลย ไปได้แต่มีเงื่อนไขอยู่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า กระบวยที่ใช้ตักน่ะเหมือนกับท้องดาวในท้องฟ้าเยอะมากไม่ต้องกลัวไม่ต้องแย่งกัน แล้วก็ขาวเหมือนน้ำนมหวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งอร่อยมากไปกินได้เลย แต่คนที่จะได้กินน่ะทุกคนที่นบีบอกว่ามาเลยอุมมะห์ของฉันมาเลยอุมมะห์ของฉันพวกเรานบีก็จะรู้จักเรานะ วันเกียรมานบีจะจำเราได้ด้วยกับอะไร ด้วยกับการอาบน้ำละหมาดของพวกเรา เพราะนั้นคนไม่ละหมาดไปหานบีนะ นบีบอกไม่ใช่อุมมะฉัน เพราะนั้นอาบน้ำละหมาดอาบน้ำไม่ดีนะไม่ใช่อาบลูกๆแล้วก็ไม่ได้นะ อาบน้ำละหมาดใช้ไม่ได้ละหมาดก็ใช้ไม่ได้ บางคนน่ะล้างเท้านะอยากจะฝากพี่น้องนะล้างเท้านะยกเท้ามาเนี่ยให้น้ำผ่านแล้วก็สะบัดสะบัดไปไม่ได้นะใช้ไม่ได้นะ พี่น้องล้างเท้าพี่น้องจะต้องเอามือ ลูบด้วย บนเท้าใต้เท้าซอกนิ้วให้เลยตาตุ่มขึ้นมาหน่อยบางคนเนี่ยอาบน้ำละหมาดตาตุ่มเนี่ยไม่ถึงอ่ะ ใช้ไม่ได้นะอาบน้ำละหมาดตรงนี้ข้อศอก ไม่เปียกมันต้องเลยข้อศอกมา มันต้องเลยข้อศอกมาให้เลยอาบน้ำละหมาดใช้ไม่ได้มาละหมาดมันก็ใช้ไม่ได้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะจำเราได้จากร่องรอยของการอาบน้ำละหมาดด้วยเหรอโอ้นี่อุมาฉันอุมาฉันมากินน้ำมากินน้ำคนไม่อาบน้ำละหมาดไม่ได้เรื่องหรือคนไม่ละหมาดนี่ไม่ต้องพูดถึงละ คนไม่อาบน้ำละหมาดแบบดีๆอาบแบบไม่ได้เรื่องก็ไปเลยนบีก็จำไม่ได้ก็ไม่ได้กินไม่ใช่อุมาฉัน ระวังนะพี่น้องเรื่องสำคัญนะมาละหมาดห้าเวลาอาบน้ำละหมาดไม่ได้เรื่องก็ใช้ไม่ได้แล้วนะ มาหาท่านนบีนบีเจอปุ๊บมากินน้ำมากินน้ำมากินน้ำพวกเราก็ไปกันหมดเลยโอ้รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วไปกินน้ำปรากฏว่ามีกลุ่มหนึ่งที่มาลาอิกะฮ์กันออกไป มาลาอิกะฮ์ไม่เข้า นบีก็บอกอ้าวอุมมะตีอุมมะตี อัศฮาบีอัศฮาบีไอ้มาลาอิกะฮ์นี่อุมมะฉัน นี่สหายของฉันนี่สาวกของฉัน ทำไมถึงไม่ให้เขามากินล่ะให้มากินสิ มาลาอิกะฮ์บอกว่า ท่านไม่รู้หรอกว่าหลังจากท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย คนกลุ่มนี้ที่บอกว่าเป็นอุมมะของท่านเนี่ยได้เพิ่มเติมในเรื่องศาสนาอย่างไรบ้าง เพิ่มเติมเรื่องศาสนา นบีไม่ได้สั่งแล้วก็เพิ่มนบีไม่ได้บอกทำไมจะทำไม่ได้ ก็ทำกันไปทำกันมาแค่เพิ่มเติมในเรื่องศาสนาเราใช้คำว่าแค่ แต่สำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเรื่องใหญ่เพราะคุณทำตัวเป็นพระเจ้าเทียบเคียงกับอัลลอฮ์ไม่ได้กินน้ำในบ่อน้ำนบีบอกซุฮก่อนไล่มันไปเลย ตอนแรกนบีบอกอุมมะฉันแต่ตอนหลังนบีบอกซุฮก่อนเอามันไปไล่มันไปเลย เพราะอะไร ไม่ใช่เพราะเขาไม่ได้ทำความดี ไม่ใช่เพราะเขาไม่ละหมาด ไม่ใช่ครับ เขาทำความดีเขาละหมาดแต่เขาทำเกินนบีแค่นั้นเอง มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะแสดงว่าเราอยู่เฉยๆเราได้กินน้ำในบ่อน้ำท่านนบีแล้วนะ ทุกคนน่ะอุมมะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่เฉยๆก็พอนบีทำอะไรก็ทำนบีไม่ทำเราไม่ต้องทำสักอย่าง อยู่แค่นี้แหละ แค่นี้เลยจริงๆพี่น้องได้กินน้ำในบ่อน้ำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแน่นอน100,000,000% และเราจะเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาไปเพิ่มเติมศาสนาเพื่อจะไม่ได้กินน้ำ ทำไมอ่ะ เหนื่อยทั้งดุนยา ไม่ได้กินน้ำในอาคิเราะห์เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่นักวิชาการปัจจุบันเขาถกเขาเถียงกันอ่ะอันนั้นได้อันนี้ไม่ได้อันนี้บิดาอันนี้ไม่บิดาเถียงกันไปเถียงกันมาเราทำยังไง เราทำยังไง ถ้าเถียงกันผมก็ไม่ทำจบง่ายไหม เราจะเสี่ยงทำไมเวลาถ้าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเถียงกันว่าทำได้ไม่ได้ เราก็เอาบ่อน้ำนบีมาตั้งวางไว้หน้าเรา ถ้าผิดไม่ได้กิน ถ้าถูก ก็ไม่ได้มีผลอะไร แล้วถามว่าเราจะเสี่ยงไหม ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยงก็ได้กินเพราะฉะนั้นอยากจะบอกพี่น้องว่าง่ายที่สุดก็คือนบีทำเราก็ทำนบีไม่ทำเราก็ไม่ทำง่ายไหม ง่ายแค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับมีคำถามไหมฮะ ไม่มีนะครับโอเคอินชาอัลลอฮ์เราก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะได้รับนะสิ่งดีๆจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะได้ริสกีได้บารักัตที่ดีงามนะครับได้ทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทางนำต้องขอกันทุกคนนะผมก็ขอทางนำเลยแล้วละหมาดเราก็อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมขอเราให้ทางเที่ยงตรงทางนำเราขอให้เราได้ทางนำทั้งดุนยาแล้วก็ได้ความสะดวกสบายนะครับได้อยู่ใต้ร่มเงาบัลลังก์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ได้กินน้ำในบ่อน้ำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกันทุกๆคนด้วยเถิดนะครับอามีน ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนารอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์